จากความสำเร็จของกิจกรรม SME Gear Up ติดปีกธุรกิจด้วย ESG ที่ธนาคารออมสินเปิดพื้นที่ให้ผู้ประกอบการกว่า 30 ธุรกิจทั่วประเทศ ได้เรียนรู้ลงมือจริง และพัฒนาแนวคิด ESG อย่างเข้มข้น เกิดเป็น9ธุรกิจต้นแบบที่แสดงให้เห็นว่า ESG นั้นไม่ใช่แค่แนวคิดบนกระดาษ แต่คือพลังที่ทำให้ธุรกิจเติบโตได้อย่างยั่งยืนครับ วันนี้ ESG Hero by ธนาคารออมสินจะพาคุณไปพบกับคุณกิติวชิระจิรากร จากบริษัท Royal Plus จำกัดมหาชนหนึ่งใน 9 ธุรกิจที่ได้รับรางวัลนั่นเองครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กับคุณกิติเรียบร้อยแล้ว สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับ
อย่างแรกเลยนะอยากให้คุณกิติช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับเกี่ยวกับ Royal Plus ของเราครับ เพื่อจะได้แบบว่าให้คุณผู้ชมได้รู้จักมากขึ้นอีกสักนิดนึง
ครับ ครับ Royal Plus นะครับเราก่อตั้งมา
ครับ
27 ปีนะครับ เราอยู่ในธุรกิจเครื่องดื่มประมาณ 14 ปี เราเองเนี่ยเรามองว่าการที่จะเอาวัตถุดิบที่มาจากตัวเกษตรกรโดยเฉพาะน้ำมะพร้าวเนี่ย
ครับ อืม
มันเป็นการส่งคุณค่าของวัตถุดิบไทยไปยังตลาดโลกที่แรกเนี่ยคือเราส่งออกไปที่อเมริกา
อืม
ซึ่งปัจจุบันเราเป็นผู้นำเกี่ยวกับการเอาเครื่องดื่มเนี่ยเติมเนื้อเป็นนวัตกรรมที่เราทำโดยที่เราพยายามทำให้เกิดความแตกต่างในตลาด
และตอนนี้ผลิตภัณฑ์ของเราส่งออกไปกี่ประเทศแล้วครับ
ตอนนี้เรามีทั้งหมด 111 ประเทศทั่วโลก
เยอะมากนะฮะครับ
นะครับ แล้วก็เราครอบคลุมทั้งหมด 7 ภูมิภาค
และ product ของเราตอนนี้มีอะไรบ้างครับ
กลุ่มแบรนด์ที่เราขายอยู่ปัจจุบันนะครับ กลุ่มแรกก็คือกลุ่มน้ำมะพร้าวนะครับ เราขายในแบรนด์ของ Coco Royal นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นน้ำมะพร้าวที่มาจากแหล่งวัตถุดิบที่สำคัญก็คืออัมพวา ที่ที่มีแร่ธาตุที่ดีสำหรับตัวมะพร้าว และเป็นรสชาติมะพร้าวที่ถือว่าเป็น
ครับ
Product of Thailand ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราก็มีทั้งขวดแก้วแล้วก็ขวดพลาสติก
ครับ
อีกแบรนด์หนึ่งที่สำคัญก็คือนิต้าเป็นน้ำผลไม้ผสมเม็ดแมงลักกับเม็ดเชีย แล้วก็อีกแบรนด์หนึ่งก็คือมาบุโคโค่เป็นน้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าว
มา ครับ
ซึ่งปัจจุบันก็ต้องบอกว่าทั้งหมดเนี่ยเราส่งออกไปเกือบ 99%
ฟังมาเยอะมากมายขนาดนี้หนึ่งเรื่องที่อยากจะถาม ESG ครับเราเข้ามาในธุรกิจของเราตั้งแต่เมื่อไหร่ครับแล้วก็เข้ามายังไง
ESG ต้องบอกว่าเป็นแนวคิดเรื่องของความยั่งยืน
อืม ครับ
จริงๆเราเริ่มต้นจากการที่เรากล้าที่จะเปลี่ยนนะครับตั้งแต่เราสมัย
ครับ
shift จากธุรกิจอิเล็กทรอนิกส์มาเป็นธุรกิจเครื่องดื่มที่เรามองว่าธุรกิจเครื่องดื่มหรืออาหารและเครื่องดื่มเนี่ยจะสร้างความยั่งยืนให้เราในอนาคต โดยเฉพาะช่วงที่เราเข้าตลาดหลักทรัพย์ด้วย เขาเรียกว่าเป็นการสร้างระบบให้เราเข้าใจเรื่อง
ครับ
ESG มากขึ้น และที่สำคัญคือการเข้าร่วมกับทางธนาคารออมสินกับกิจกรรม
อืม
SME Gear Up ก็ถือว่าเราได้องค์ความรู้
อืม
แล้วก็เป็นเครื่องมือในการวางวิสัยทัศน์ทิศทางธุรกิจรวมถึงกลยุทธ์ที่เราจะดำเนินการด้วย
อืม ครับ
เรามีความภาคภูมิใจเพราะบริษัทเราเนี่ยได้รางวัลชนะเลิศนะครับ
ครับ
ในหมวดของ Governance Track ที่เป็นการบ่งบอกว่าเราเนี่ยมีการกำกับดูแลที่ดี
อืม
แล้วก็มีการควบคุมภายในที่ดี อันนี้แสดงให้เห็นว่าเราดำเนินการอย่างด้วยความโปร่งใสเป็นที่ยอมรับของผู้มีส่วนได้เสียทุก
อืม อืม
ระดับเลย
เราได้รู้แล้วว่า ESG เนี่ยเป็นระบบยังไง เราได้นำมาประยุกต์กับธุรกิจเรายังไงบ้างครับ แล้วก็เกิดผลลัพธ์ยังไงด้วย
อย่างมิติของสิ่งแวดล้อมนะครับ ปัจจุบันโรงงานเราเองเนี่ยก็มีโครงการหลายแบบที่เรารณรงค์ในเรื่องของการใช้พลังงานสะอาด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ solar rooftop เฟส1เนี่ยเราติดตั้งอยู่ประมาณ 1 เมกะวัตต์ที่หลังคาโรงผลิต แล้วก็จะมีการติดตั้ง solar rooftop เฟส2ในอาคารของคลังสินค้าอีก 1 เมกะวัตต์รวมเป็น 2 เมกะวัตต์รวมถึงเรื่องของการที่เราจะเปลี่ยนรถโฟล์คลิฟต์จากเดิมที่เราใช้ตัวน้ำมันหรือก๊าซเนี่ยเป็นรถไฟฟ้าจำนวนประมาณเกือบ 20 คัน เพื่อมุ่งเน้นเรื่องของการใช้ Clean Energy นะครับ อันนี้คือมิติในส่วนของสิ่งแวดล้อม ในส่วนของมิติชุมชนนะครับ
ครับ
เราก็มีเรื่องของการที่เราเข้าร่วมกับโครงการส่งเสริมอาชีพกับชุมชนในตำบลแพรกหนามแดง เรามีเรื่องของการที่จะส่งเสริมเรื่อง Circular Economy ในการที่จะสร้างอาชีพให้กับชุมชนโดยการนำ waste ที่ได้จากโรงงานเนี่ยมาแปรรูปเป็น
ครับ
Product ใหม่ จากเดิมที่เรามองเป็น CSR ตอนนี้เราเป็น CSV ส่วนมิติสุดท้ายก็เป็นมิติเกี่ยวกับเรื่องของ governance มันเป็นเรื่องของมิติที่เรามีการดำเนินการเขาเรียกว่า tone from the top ก็คือจากกรรมการบริษัท กรรมการชุดย่อย รวมถึงผู้บริหาร ลงมาสู่พนักงาน ก็คือการที่จะกำกับดูแลเรื่องของความโปร่งใส การดำเนินการอย่างมีธรรมาภิบาล ซึ่งปัจจุบันเราก็ได้รับรางวัลของตัว IOD นะครับ ก็คือได้ CGR 5 ดาวใน Top Quartile รวมถึงการที่เราเข้าร่วมกับองค์การที่ส่งเสริมเรื่องของการต่อต้านคอร์รัปชันหรือ CAC นะครับ ปัจจุบันเนี่ยเราได้ในเรื่องของ Certify 3 ดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือ Change Agent นอกจากเราจะร่วมต่อต้านคอร์รัปชันในส่วนของบริษัทแล้วเนี่ยเรายังส่งเสริมคู่ค้าเข้าแสดงเจตนารมณ์ในการต่อต้านคอร์รัปชันด้วยเหมือนกัน นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าในส่วนของ
ครับ
ESG เนี่ยเป็นกลยุทธ์ที่นำพาซึ่งความยั่งยืน ซึ่งเราทำครบทั้ง 3 ด้านเลยครับ
ผมต้องบอกว่าสุดยอดมากๆเลยนะครับ นี่แหละครับผม ESG Hero อาวุธลับเปลี่ยนเกมธุรกิจกับธนาคารออมสินนั่นเองนะฮะ เรื่องราวของ Royal Plus ครับต้องบอกว่าเป็นแบรนด์ไทยนะครับที่ไปเติบโตอยู่ในเวทีโลกได้อย่างมั่นคงเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทั้งคุณภาพ แล้วก็เรื่องของความจริงใจนะครับซึ่งต้องบอกเลยนะฮะว่าเรื่องของ ESG เนี่ยเขาก็นำมาปรับใช้ได้อย่างสมบูรณ์แบบมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการรับซื้อวัตถุดิบจากเกษตรกรไปจนถึงเรื่องของธรรมาภิบาลที่โปร่งใสและก็สามารถตรวจสอบได้นะครับต้องขอขอบคุณคุณกิติมากๆนะที่แบ่งปันทั้งแนวทางการทำธุรกิจนะครับรวมถึงวิสัยทัศน์ต่างๆนะฮะผมเชื่อว่า SME แล้วก็ผู้ประกอบการหลายท่านที่ได้ดูเทปนี้จะต้องได้ไอเดียดีๆกลับไปอย่างแน่นอนนะครับขอบพระคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ
และที่สำคัญครับต้องขอขอบคุณลูกค้าธนาคารออมสินทุกๆท่านเลยนะครับที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนธุรกิจไทยนะครับเพราะเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมนั่นเองนะครับและสำหรับใครนะครับที่กำลังทำธุรกิจอยู่หรือว่า กำลังจะเริ่มทำธุรกิจ แต่ว่าติดขัดเรื่องของเงินทุนนะครับ รวมถึงคนที่อยากจะพัฒนาแนวทางของ ESG ให้เข้ากับธุรกิจอย่างเป็นระบบ สามารถติดต่อขอคำปรึกษาได้เลยนะครับ ที่ธนาคารออมสินทุก ๆ สาขานะฮะเกี่ยวกับสินเชื่อเพื่อ SME นั่นเองนะครับ หรือว่าตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ และสำหรับ EP ต่อไปครับกับ ESG Hero อาวุธลับเปลี่ยนเกมธุรกิจกับธนาคารออมสิน เราก็ยังคงสอหาผู้ประกอบการที่เรียกว่าใช้ ESG เปลี่ยนแปลงธุรกิจของเขาให้เข้มแข็งและเติบโตไปอย่างยั่งยืน และพร้อมที่จะช่วยเหลือสังคมไปพร้อม ๆ กันอยู่อย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกการติดตามเลย และพบกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม